จังหวัดอุตรดิตถ์จัดงานวันอนุรักษ์มรดกไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สาม เมษายน เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ ลานหน้าหอวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ สืบเนื่องจากวันนี้เป็นวันที่สองของงาน โดยมีประชาชนหลั่งไหลมาเดินชมงานกันอย่างหนาแน่น โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจวัดอุณหภูมิป้องกันตามมาตรการ covid สิบเก้า ให้มีการลงชื่อและล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าชมงาน นายสุรพันธ์เจริญทรัพย์เปิดเผยว่าวันนี้เป็นวันที่สองของงานและการจัดงานเป็นการบูรณาการการจัดงานร่วมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กลุ่มครูศิลป์เสียงเจ้าเงาะ เครือข่ายศิลปิน สภาวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏ โรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณี โรงเรียนอุตรดิตถ์ วิทยาลัยอาชีวศึกษา โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัด สภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุตรดิตถ์และสภาวัฒนธรรมอำเภอทุกอำเภอ บริษัทประชารัฐรักสามัคคี ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมต่างๆประกอบด้วยกิจกรรมเสพงานศิลป์ถิ่นห้าเหนือ การอบรมวาดภาพสีน้ำมันและสีอะคริลิก การประกวดอาหารพื้นถิ่น การสาธิตและจำหน่ายอาหารพื้นถิ่น การสาธิตและจำหน่ายผ้าทออัตลักษณ์ของจังหวัด การเสวนาผ้าทอลายอัตลักษณ์ของจังหวัด การเดินแบบผ้าทอ การแสดงดนตรีและศิลปะวัฒนธรรมของทุกอำเภอ และการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ณ ลานหน้าหอวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ และบริเวณถนนพาดสนามบิน ช่วงตั้งแต่สี่แยกศูนย์วัฒนธรรมถึงสี่แยกโรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณี นิวทีวียี่สิบสี่ อเนกธรรมใจปวินินกล่ำรายงาน